เอ วันนี้วันอังคารแล้วนี่หว่า เราต้องลงเกมแนว horror indie ไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะแต่เราก็หมดมุกแล้วสิ ก่อนหน้านี้ อ่ะ สวัสดีครับ ผมกายแคสเกมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Google.exe ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดนะฮะ เราจะมาดูกันว่าอ่า Google อันนี้นี้เราจะหาความสนุกความหลอนจาก Google.exe ได้หรือไม่นะฮะ เราลองมาดูกันเลยดีกว่า นี่มันก็ดูเหมือน Google ธรรมดานะ มีคำว่า search กับ I am feeling lucky นะฮะ ก็แปลว่าฉันรู้สึกโชคดีจังเลย How lucky are you โชคดีแค่มันถามกูทำไม ไม่สนแล้วกันอ่ะ ผมจะลอง search คำว่ากาย cast cast เกมอ่ะฮะ search บ้า นี่มึงไม่เจอกาย cast เกมเหรอ Damn you Google C O C ไม่ใช่ C O C ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่ not found ไม่ the fuck why why but but why อ่ะ Google Google อย่าง Google นะฮะ Google ได้สร้างอัปเดตใหม่แล้ว Save is secure please อ่า visit visit Gmail for more เดี๋ยวกูออกห่างก่อนไอสัตว์ไอ้ที่นี่เดี๋ยวใครๆก็รู้ว่าไอ้ที่นี่มัน Google ปลอม Enter your password Google can read your user user use Google สามารถดู username เราได้ ฉะนั้นตอนนี้ to put it in checking on our email แต่ว่าเราขอโทษด้วยว่าตรงนี้เราต้องการการ sign up ก่อน ถ้าจะต้องการที่จะถามก็โอเค แต่ว่าเราสแกนต้องสแกนตัว Google Account คลิก to get message แล้วแม่งก็หายไปเลย อะไรเหรอเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าไอ้นี่มันเป็น Google ปลอม ไอ้บ้าโอ้ก็เด็กเออเดี๋ยวตัวฉันเช็คหายแล้วโอเคเอาโอเคโอเคซิก deny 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 แปลว่าปฏิเสธนะฮะ accept deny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  returning deny มึงจะ deny ทุกอย่างไม่ได้ อ้าว หายเลย jump scare ใช่ไหม กูรู้ กูรู้มึงจะ jump scare กู สิ่งที่อะไรเนี่ยอนุบรักหกทีมฮาสเตนนะฮะ โอ้ what the fuck ทำไมไม่ลูกกระตา วิดีโอ not able sorry about that ขอโทษด้วย โอ้ยเฮีย ไม่ God อ้าว ไอ้เฮียจะออกก็ออก อ่ะกู search ธรรมดาเลยก็ได้ What is simply อ่ะ พร ครับ มันต้องเจอแล้วพรทับประจำวันเนี้ยไอ้เฮียอืมเอ่อ Google Earth โอเค search ไอ้นี่ county นะฮะมาหาไว้ที่ไหนก็ได้งั้นก็หา T H I ไทยแล้วก็ land เออเลอร์ประเทศ ประเทศที่คุณอยู่นั้นไม่มีอยู่แล้ว วะ What the What in the fuck เสียงที่อะไรอีกเนี่ย คือเป็นตัว search สามารถอ่าเป็น เรนโน if you need ถ้าต้องการ แอนตี้ไวรัสนะฮะอ่าสแกน กำลังสแกนคอมพิวเตอร์เพื่อหาตัวที่ติดเชื้อนะฮะ What the fuck What the fuck you do มันต้องวันอะไรผมนะวะ ฮะ เดี๋ยวไปฟ้อง ask dot com ทำอะไรได้ ask ว่ากาย cast game What happened to Team Hudson Event of Team Hudson file Google Offline กดกลับมา กูจะหาอะไรเจอกับมึงได้ไหมเนี่ย ฮะ ฮะ กูรู้ว่ามึงชอบพุทธลำสแกมานะอีกเวนนี่ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอเค กูไม่รู้ว่าทีมฮัสตันเป็นใครแต่ กูว่าแล้วมึงก็จำสแกมาให้ดีลูกกูเตรียมใจไว้ก่อน เออเหลืออะไรที่ยังไม่ยังไม่ได้หามึงเนี่ย ก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ กับไอ้ Google.exe นะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจุดประสงค์พี่แกจะใส่อะไรมากันแน่ เห็นมีภาคสองด้วย แต่ก็คงไม่เอามาเล่นหรอก เพราะว่าถ้าไม่หมดมุกคงไม่เอามาเล่นขนาดนี้ ก็ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย